กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วนะคะ ถึงจะคล้อยบ่ายเล็กน้อย แต่เราก็มีความสุขค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางหาร้านอาหารที่เราเลือกเอาไว้นะคะ เป็นร้านอาหารที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ค่ะ บรรยากาศบริเวณนี้เรามาร่วมชมกันเลยนะคะว่าแถวนี้จะมีร้านอาหารเยอะมากเลย ถึงที่หมายแล้วนะคะ ครัวลุงมัน
โอ้โห
ซีฟู้ดค่ะ
เขาไม่มีที่จอ่ด
นี ยิ้ม
ลูกค้ารีสอร์ทกรุณาขับช้า ถ้าไม่ใช่ก็ขับเร็วได้
ก็
ซ้ายเนี่ยจอดได้ไหมมีไหม
มีคุณลงมาจากร้านไหน
เนี่ยซ้ายมือนี่ไง
นวลอ่ะ
เนี่ยซ้ายมือนี่แหละ เนี่ยแหละซ้ายมือเนี่ยร้าน
ที่จอดรถ
เต็มเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจอด
แม่เอาต้มยำอะไร มีต้มยำอะไรแนะนำอะคะ
ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ คุณครูก็พาเพื่อนๆมาที่นี่ค่ะ บริเวณ อ่า ครัวลุงมันซีฟู้ดนะคะ ติดทะเลเลยนะคะ นี่ เพื่อนๆดูบรรยากาศไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ตอนนี้ก่อนที่อาหารจะมานั้น เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เพื่อนๆได้สัมผัสกับบรรยากาศ ยามบ่ายแล้วนะคะ ค่ะ ที่ชายหาดเห็นไหมคะนี่เดี๋ยวเราก็ เอ่อ ตอนนี้ก็อาหารน่าจะมาแล้วนะคะ
เอาแม่มา ใส่ข้าวเดียวกัน
เรามาทะเลนะคะ เราก็ต้องทานปูนะคะ ปูตัวใหญ่ๆอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้น ก็จะดีฝั่ง
หอยเชลล์ ทอดมัน ค่ะเพื่อนๆ ทริปพาน้องแมวเที่ยวทะเลนั้นยังไม่จบนะคะ ยังมีต่ออีกหนึ่ง อี พี ค่ะ ซึ่งเราจะไปต่อค่ะ เป็นที่ที่หนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสเช่นกัน สถานที่นี้สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาเช่นเคยค่ะ เราทานอาหารคาวแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทานอาหารหวานและก็เครื่องดื่มหวานเย็นอร่อยๆ พร้อมกับชมบรรยากาศสวยงามอีกแห่งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ